สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย ถ้าคุณอยากรู้เรื่องเร้นมุมลับพร้อมมาสัมผัสกับตัวเลขที่จะนำคุณไปสู่หนทางความมั่งมี ฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ วันนี้นะคะ เราก็จะมาบอกแนวทางในการหาตัวเลขสองตัวตรงแม่นๆกันค่ะโดยเราก็มีสูตรมาคำนวณมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันอย่างเช่นเคย แต่ก่อนจะไปดูผลงวดที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราขอย้อนไปคำนวณงวดที่ผ่านมา เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้นะคะเข้ามาแล้วถึงแปดงวดติดๆด้วยกัน พร้อมแล้วเราไปดูสูตรกันเลยค่ะ สูตรแรกนะคะคือหลักแสน บวกหลักร้อย บวกหลักร้อย บวกหกคงที่ค่ะผลลัพธ์นะคะได้เท่าไหร่นำไปบวกเพิ่มสองแต้มเพื่อหาตัวเลขอีกหนึ่งตัวค่ะ สูตรที่สองนะคะ นั่นก็คือหลักพันบวกหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกหกคงที่ค่ะ เหมือนกันนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เรานำไปบวกเพิ่มหนึ่งแต้มค่ะ เพื่อหาตัวเลขอีกหนึ่งตัวค่ะ สูตรนี้นะคะใช้ตัวเลขแทนไม่มากคำนวณกันแบบง่ายๆ เอาละค่ะ ถ้าเข้าใจสูตรแล้วนะคะ เราก็มาคำนวณงวดที่ผ่านมากันเลยโดยการคำนวณของแต่ละงวด เราก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้าหนึ่งงวดค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะนำผลของงวดที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาเลยค่ะ แล้วก็คำนวณตามสูตรกันเลย วางตัวเลขให้ตรงตามสูตรนะคะ สูตรแรกก็จะได้เป็นเลขแปดบวกเลขห้าบวกเลขห้าบวกเลขหกคงที่ผลบวกเอาแค่หลักหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นสี่ บวกเพิ่มอีกสองแต้มก็จะได้เป็นเลขสี่และเลขหกในสูตรแรกค่ะ สูตรที่สองนะคะ ก็จะได้ตัวเลขเป็นเลขหนึ่ง บวกเลขห้า บวกเลขเจ็ด บวกเลขเจ็ด บวกเลขหกคงที่ค่ะ ผลลัพธ์นะคะ ก็จะได้เท่ากับหก บวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มก็จะได้เป็นเลขหกและเลขเจ็ดค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็นำตัวเลขจากทั้งสองสูตรมาจับคู่บนล่างและไขว้ตัวเลขค่ะ จะได้เป็นตัวเลขสี่ชุดนะคะ นั่นก็คือ สี่ หก หก เจ็ด หก หก และ สี่ เจ็ด ค่ะ และผลวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสองตัวที่ออกนั่นก็คือเลข หก เจ็ด ก็ตรงตามที่ผลออกนะคะเอาละค่ะ ก็มาถึงงวดที่ทุกคนรอคอยนั่นคืองวดที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้ก็นำผลของงวดที่แล้วมาเลยค่ะ แล้วก็คำนวณตามสูตรทั้งสองสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ สูตรที่หนึ่งก็จะได้เป็นตัวเลขเลขห้า บวกเลขเก้า บวกเลขเก้า บวกหกคงที่ค่ะ จะได้เท่ากับเลขเก้านะคะ บวกเพิ่มสองแต้มเพื่อหาตัวเลขอีกหนึ่งตัวก็จะได้เป็นเลขเก้าและเลขหนึ่งค่ะ สูตรที่สองนะคะก็จะได้ตัวเลขเป็นเลขหกบวกเลขเก้าบวกเลขเจ็ดบวกเลขเจ็ดบวกหกคงที่ค่ะจะได้เลขห้าบวกเพิ่มหนึ่งแต้มจะได้เป็นเลขห้าและเลขหกหลังจากนั้นนะคะก็นำตัวเลขที่ได้จากทั้งสองสูตรมาจับคู่ไขว้กันเลยค่ะก็จะได้เป็นตัวเลขสี่ชุดสำหรับเลขสองตัวตรงๆนั่นคือเลขเก้าห้า หนึ่งหก เก้าหก และหนึ่งห้าค่ะหรือใครนะคะจะสลับหน้าหลังก็ได้ค่ะเอาตามชอบเลยเรามารอลุ้นผลพร้อมกันนะคะว่าจะตรงหรือเปล่าแต่อย่างที่บอกไปค่ะว่าการคำนวณที่เราคิดมานั้นถือเป็นแนวทางให้คุณในการเลือกซื้ออีกช่องทางหนึ่งเท่านั้นค่ะเลขจะเข้าหรือไม่เข้านะคะต้องหวังพึ่งโชคลาภและดวงด้วยอย่าลืมนะคะถ้าคุณอยากรู้เรื่องเลขเด็ดหวยดังเรื่องเร้นมุมลับและสูตรคำนวณเลขเด็ดสองตัวตรงๆแบบนี้อย่าพลาดที่จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการแบ่งปันเรื่องราวเฮงๆกับงวดนี้รวย